เก็บกระเทียมแบบนี้หนึ่งปีก็ยังสด วิธีการเก็บก็ง่ายมาก จะเก็บแบบไหน เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามีวิธีเก็บกระเทียมให้ยังสด เหมือนซื้อมาใหม่มาฝากกันค่ะนำมาฝากกันทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ ไปชมวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีแรกก็ให้เรานำข้าวสารมานะคะ เราจะเก็บกระเทียมไว้ในข้าวสารค่ะ เรานำกระเทียมวางลงไปในข้าวสารแบบนี้เลยนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ กดลงไปหรือว่าฝังลงไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ให้เรานำข้าวสารกลบกระเทียมให้มิดเลยนะคะ ทำวิธีนี้นะคะ เราได้ประโยชน์สองต่อเลยค่ะ ประโยชน์ต่อแรกนะคะ ในกระเทียมมีสารกำจัดไข่มอดไข่แมลงนะคะ ทำให้ข้าวเราไม่มีมอดค่ะ ประโยชน์ต่อที่สองก็ทำให้กระเทียมไม่ฝ่อไม่ขึ้นรา แล้วก็กระเทียมอยู่ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองนี่ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เรานำถ่านมานะคะ ถ่านที่เราใช้ย่างเนื้อนี่แหละค่ะ นี่นะคะนำมาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ ถ่านจะเป็นตัวช่วยดูดความชื้นที่ดีมากเลยนะคะ ทำให้กระเทียมของเราไม่มีความชื้น แล้วก็ไม่ขึ้นรานะคะ จากนั้นเราก็นำหนังยางมารัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดถุงค่ะ ตัดให้มีรูเล็กๆนะคะ แบบนี้สะดวกมากค่ะ และเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำถุงถ่านนะคะ วางลงไปที่ก้นตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ สามารถใส่เป็นกลีบได้นะคะ กระเทียมค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สามค่ะ เราแกะกระเทียมให้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ หรือว่าเราซื้อมาแล้วเป็นกลีบแบบนี้ค่ะ เรานำขวดโหลมานะคะ ใส่กระเทียมลงไปในขวดโหลแบบนี้เลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเก็บกระเทียมของเราไว้ได้นานเป็นปีค่ะ เราจะใส่ซองกันชื้นลงไปนะคะ ซองกันชื้นที่เราได้มาจากซองขนมค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เราก็จะได้กระเทียมที่สดเหมือนซื้อมาใหม่ แล้วก็เอาไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สี่ค่ะ เราเตรียมกล่องมานะคะ และให้เรานำกระเทียมที่เราต้องการเก็บค่ะ ใส่ลงไปในกล่องเลยนะคะ หรือถ้าใครมีหนังสือพิมพ์นะคะ ก็สามารถนำมาปูที่กล่องก่อนวางกระเทียมได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำเบกกิ้งโซดามาค่ะ นำเบกกิ้งโซดามาโรยลงไปในกระเทียมแบบนี้เลยนะคะ โรยเบกกิ้งโซดาลงไปแบบนี้ให้ทั่วๆเลยนะคะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าในเบกกิ้งโซดาค่ะ สามารถดูดซับความชื้นในอากาศได้ และกล่องก็ยังสามารถดูดซับความชื้นได้ด้วยนะคะ วิธีนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะทำให้กระเทียมของเรายังสด และเก็บได้นานเป็นปีค่ะ จากนั้นก็ปิดฝากล่องให้สนิทนะคะ แล้วนำไปวางไว้ในที่แห้งและไม่โดนแสงแดดค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เก็บกระเทียมทั้งสี่วิธีนะคะ ที่รักนำมาฝากกันค่ะ ถ้าใครมีวิธีที่เก็บกระเทียมที่แบบง่ายและสะดวกนำมาแชร์ให้รักได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ